จากนโยบายของรัฐบาลที่จะให้ปี 2558 เป็นปีท่องเที่ยววิถีไทย สร้างการรับรู้ถึงภาพลักษณ์ด้านบวก จากความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง ความรัก ความสามัคคี ความปลอดภัย และมิตรไมตรีของคนไทย ความเป็นอยู่แบบไทยที่พบเห็นได้ทุกถิ่นทั่วไทย ที่เชื่อมโยงความรู้สึกของนักท่องเที่ยวให้เข้าถึงวิถีไทย อันจะเป็นการดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน ควบคู่กับการกระตุ้นให้เกิดบรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยวที่สนุกสนานและเบิกบานใจ รวมถึงการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของชาวต่างชาติ พลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาประกรณ์ รองนายกรัฐมนตรีด้านวัฒนธรรมท่องเที่ยวกีฬาและกิจการอื่นๆ กล่าวถึงเรื่องนี้ในงานแถลงผลงานการดำเนินงานของรัฐบาลรอบ1ปีว่า ที่ผ่านมารัฐบาลได้ส่งเสริมอัตลักษณ์และความเป็นไทย ตลอดจนประวัติศาสตร์ชาติไทยให้กับคนในชาติ อย่างการรณรงค์ให้มีการแต่งกายด้วยผ้าไทย ส่งเสริมการใช้ภาษาไทย ภาษาถิ่น การเสริมสร้างค่านิยมหลัก 12 ประการ รวมถึงจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา กระทรวงวัฒนธรรม ได้คัดเลือกวัตถุโบราณชิ้นสำคัญจำนวน 111 ชิ้น เพื่อนำมาจัดแสดง ณ พระที่นั่งศิวโมกขพิมาน ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เพื่อให้ชาวไทยและชาวต่างชาติได้ทราบถึงความเป็นมาของชาติไทย ความสำเร็จนี้ได้นำไปสู่การจัดทำ Night Museum ยนต์พิพิธภัณฑ์ยามค่ำ สร้างความพึงพอใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน จัดเทศกาลทางวัฒนธรรมในต่างประเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และนำภาพลักษณ์ไทยสู่สากล
เรารักษาวัฒนธรรม ให้คนไทยรู้จักคุณค่าจริยธรรมหลักปฏิบัติ 12 ประการ ส่งเสริมแล้วก็ทำให้คน รักษาไว้
สำหรับการท่องเที่ยวนั้น ได้ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยว เพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและมีคุณภาพ ด้วยการเปิดตัวการท่องเที่ยววิถีไทย แนะนำแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ให้แก่กลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวซ้ำ ตามโครงการ 12 เมืองต้องห้ามพลาด นำเสนออัตลักษณ์ประจำท้องถิ่น เชื่อมโยงการท่องเที่ยวจากเมืองหลัก ไปสู่เมืองรอง 12 เมืองเด่นของ 5 ภูมิภาค เพื่อให้มีการกระจายรายได้และสนับสนุน SME ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นและได้ใช้โอกาสที่ไทยเป็นศูนย์กลางของอาเซียน กำหนดนโยบายอาเซียนคอนเน็ก เพื่อเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวทั้ง 10 ประเทศ ให้เป็นจุดหมายหนึ่งเดียว
ทางด้านท่องเที่ยวเนี่ย เป็นไปตามเป้าก็คือผมทำเงินเข้าประเทศได้ 2.2 ล้านล้านนะครับ คิดเป็น 11% ของ GDP นะครับ แล้วก็ มากกว่าปีที่แล้ว 23% นักท่องเที่ยว 29.6 ล้านคน มากกว่าคราวที่แล้ว 28% นะครับ ซึ่งความยั่งยืนเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนผ่านไปในอนาคตที่เราจะเพิ่มคุณภาพของนักท่องเที่ยวเนี่ย ที่มีคุณภาพมากขึ้นแต่
ผลงานความสำเร็จด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาล ในระยะเวลา1ปีที่ผ่านมานี้ สะท้อนให้เห็นถึงการดำเนินงานขับเคลื่อนผ่านนโยบายต่างๆ ผ่านภาครัฐ เอกชน และประชาชน จนเห็นผลเป็นรูปธรรม สามารถสร้างรากฐานที่เข้มแข็งในการพัฒนาประเทศได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน